สำหรับเรื่องพวงมาลัยตอนแรกก็ยังงงๆอยู่ เอ๊ะเขาทำอะไรกันแล้วเราไม่ได้ ตอนนั้นก็ยังงงอยู่เพื่อนเพื่อนเดินออกมาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้กับเพื่อนก็เห็นพี่ท็อปก็เลยยืนรอพี่ท็อปก่อน ตอนแรกยังไม่รู้สึกเสียใจ แต่ว่าก็มีคนมามาพูดว่าเออสงสารอะไรแบบนี้ เออ เราก็คิดว่าตอนนั้นก็รู้รู้สึกเสียใจอยู่แต่ว่าก็ขอขอบคุณเมื่อวานเลย เพราะว่าทำให้เราได้รู้ว่ามีแฟนคลับเชียร์เราเยอะมาก จากในด้อมประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย คนแค่นี้เอง แต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามพัน กว่าแล้วอ่าหลายคนก็จะไปต่อว่าพี่เลี้ยงว่าทำไมไม่เตรียมพวงมาลัยมาให้ แต่ว่าแป้งเองก็ผิด เพราะว่าแป้งไม่ได้บอกไม่ได้บอกพี่เลี้ยงว่าต้องมีการมอบพวงมาลัย แต่แป้งเองก็รู้ว่ามีมีการมอบพวงมาลัย แต่ไม่ก็ไม่ได้โฟกัสจุดนั้นว่าเออเราต้องได้อะไรประมาณนี้
อย่างแฟนนางงามก็คือชมแป้งโกะว่าใจสู้มากบนเวทีแบบควบคุมอารมณ์ได้อยู่มาก
ใช่ยืนยิ้ม <laughs> ยืนยิ้มเลยค่ะ
นาทีนั้นเป็นยังไงบ้างกั้นน้ำตาหรือ
อ่าตอนนั้นยังไม่รู้สึกเสียใจเลยยังยังงงอยู่ แต่ว่าไปเห็นแม่ปอยแกก็โอนให้หกหมื่นน้ำตาไหลเลยค่ะตอนนั้น
แต่ว่าเราเห็น
ตอนนี้นะคะมี
ใช่
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมี
งั้นงั้น
ใช
เซอร์ไพรส์
งั้นเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
่
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างภาพเก็บเก็บภาพด้วยเลย
มีมาลัย
มีมาลัย
มีมาลัยมาให้วันนี้
มาให้แป้งโกะเอาลงไปเอาก่อนลูกอ่ะให้ลงไปเอาก่อน
ลงไป ลงไปเอามาลัยก่อน
ลงไปเอามาลัยก่อน
เริ่มเลยค่ะ
ลองไหมคะ ลองไหมคะ
สอนเหรอสอนเหรอสอนเหรอสอนหมดเหรอ
ในวันนั้นตอนที่ผมนั่งดูผมผมนั่งอยู่แถวหน้าเลยผมผมเห็นแล้วว่า ทุกคนมีมีมาลัยหมดเลย แล้วก็มีช่อดอกไม้ ซึ่งผมเองเนี่ย ก็รู้สึกว่าตัวเองหน้าชาไป หน้าชาไปแบบนิ่งไปเลยแบบ เราไม่มีมาลัยแต่ว่าเราก็ได้ในช่วงนั้นเราก็ได้มอบมอบอ่ามาลัยน้ำใจให้น้องเป็นเป็นเป็นทุนเล็กน้อยๆแต่ว่าไม่ได้เป็นมาลัยมาเพราะเราไม่ได้เตรียมมาจริงจริงๆในส่วนนั้น
หลังจากที่เราโพสต์ไปเป็นยังไงบ้างครับ feedback จาก
เอ่อ feedback แฟนนางงามบางบางคนก็เข้ามาให้กำลังใจทางทาง inbox ส่วนตัว แล้วก็ทั้งแชร์ออกไปในกลุ่มต่างๆ หรือในเพจต่างๆ อันเนี้ยซึ่งผมก็ได้ไล่อ่านแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็น feedback ที่ดีทั้งทำให้ทีมเราเนี่ยมีความกระเตื้องมากขึ้น แล้วก็ใส่ใจในการประกวดมากขึ้น มันอาจจะพลาดไปในวันนั้นจริงๆ
พูดไม่ออก พูดไม่ออกเลยเพราะว่าหนูหนูไม่ได้ต้องการพวงมาลัยเลยค่ะพี่ชน แต่ว่า
อืม
หนูอยากตอบแทนพี่ชนอย่างอย่างที่ว่าไป ที่พี่ชนทำทำให้หนูได้มายืนบนจุดจุดนี้
ครับ
แต่เมื่อวานก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยยังยังงงๆอยู่แต่ว่ามีแบบแฟนคลับมาสะกิดเนาะว่าอุ๊ยน่าสงสารไม่ได้พวงมาลัยแบบนี้ แล้วก็มีแม่ปอยมาให้หกหมื่นหนูก็ตกใจที่ อุ๊ยเรามาถึงขนาดขนาดนี้เลยเหรอได้พวงได้พวงมาลัยออนไลน์แบบหกหมื่นซึ่งไม่เคยคิดมาก่อนว่าว่าจะได้แล้วก็ไม่ไม่เคยหวังว่าว่าจะได้ในคืนเมื่อคืนค่ะ